สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกภายใต้ สาม หน่วยงานนะครับ เอ ซิส เอฟ เอส ซี เอ แล้วก็ เอฟ เอส ซี นะครับ ให้ความสำคัญของการรักษาเงินทุนของลูกค้านะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับ เรื่องของ Condition เงื่อนไขในการเทรดได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เหมาะกับเทรดเดอร์ในทุกสไตล์ทุกแบบนะครับ ราคาทองคำนะครับ เรามาติดตามกันนะครับ เมื่อวานนี้เราบอกว่าราคาเนี่ยจะขึ้นไปโซนราคา สองแปดสี่ศูนย์ นะครับ ได้เป็นอย่างน้อยแล้วเป็นไงนะครับ ก็ราคาเนี่ยได้เคลื่อนที่นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ สองแปดห้าสาม แล้วนะครับ เป็นไปตามคาดการณ์การวิเคราะห์นะครับ วันนี้เรามาติดตามดูกันต่อนะครับ ว่าในวันพุธเนี่ยนะครับ วันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์เนี่ย ราคาโครงสร้างราคามันน่าจะเคลื่อนที่เป็นไปในลักษณะไหนนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูนะครับในกรอบเวลารายวันกันนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับดูก่อน เมื่อวานปรับตัวขึ้นต่อได้อย่างแข็งแรงนะครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เมื่อวันจันทร์นะครับ ราคาได้กลับลงไป test โซน สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ ตรงนี้นะครับ นี่คือการ break out นะครับ กลับลงไป retest แล้วก็เคลื่อนที่ต่อ ตอนนี้นะครับเขาเทรดอยู่เหนือกรอบแนวต้านเดิมนะครับ ซึ่งปัจจุบันมันจะทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้วครับ ประมาณ สองพันแปดร้อย เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้ว แล้วก็ตัวโครงสร้างของรายวันนะครับ ตอนนี้เทรนแข็งแรงเลยนะครับ เคลื่อนที่ใกล้ตัว upper band แล้วนะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยมันก็ไต่ๆนะครับ แต่แตะอยู่ประมาณ สองแปดห้าศูนย์ ซึ่งเป็นตัว upper band นะครับของกรอบเวลาสัปดาห์ แต่ว่ามันยังเป็นลักษณะของ upper band ปากเปิดนะครับ ก็คือเนี่ยปากเนี่ยมันจะเปิดนะครับ ตอนนี้คือรายวันก็ปากเปิดก็คือมีความชันสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเทรนรายวันเนี่ยมีโอกาสเคลื่อนที่ต่อไปได้นะครับ ในลักษณะของการมองช่วงหรือว่าคาดการณ์การปรับย่อของราคานะครับ เราดู swing high นี้กับ swing low นี้เราจะได้ extension อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แถว สองหกแปดหก ก็คือโซน สองหกเจ็ดศูนย์ นะครับ คือโดยรวมนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูในกรอบเวลาเล็กนะครับ แล้วก็คาดการณ์พฤติกรรมราคานะครับ ดูแล้วเนี่ยมันในขณะของการเคลื่อนที่นะครับ มันน่าจะไปได้ประมาณ สองแปดแปดศูนย์ นะได้เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ว่าช่วง สองแปดเจ็ดศูนย์ น่าจะเป็นจุดที่มันชะลอตัวอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เราไปดูในกรอบเวลารายสี่ชั่วโมงนะครับ กรอบสี่ชั่วโมงเนี่ยก็โครงสร้างเดียวเลยนะครับ เป็นโครงสร้างขาขึ้นนะครับ มีจุดสำคัญก็คือราคาเนี่ยยืนอยู่นอกกรอบแนวต้านตรงนี้แล้วนะครับ โครงสร้างคล้ายๆกันเลยนะครับ คือราคาเนี่ยเคลื่อนที่ X trend ต่อนะครับ เป็นเทรนขึ้นต่อ ยังไม่ได้มีการเบาหรือว่าชะลอโมเมนตัมลงแต่อย่างใดนะครับ ตัวกรอบเวลารายสี่ชั่วโมงนะครับ ตัว middle band อยู่แถวประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ ของกรอบเวลา สี่ เอช อยู่ประมาณ สองแปดหนึ่งสาม ตัว upper band ก็สูงขึ้นแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับ ผมได้ดูกราฟให้ก่อน เราจะเห็นว่าตอนนี้กราฟมันเริ่มขยับทั้งตัว middle band แล้วก็ตัว upper band นะครับ เทรนยังแข็งแรงอยู่นะครับกรอบ สี่ เอช ตอนนี้เรายังไม่ต้อง ไปดูหรือว่าพิจารณาในส่วนไหนเลยนะครับ เราจะมองว่าโซนประมาณสัก สอง แปด สอง แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับอยู่นะครับ ซึ่งเป็นกรอบแนวต้านของตัว Channel เดิมนะครับ เราดูนะครับดิวดาวไปในกรอบเวลารายหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเมื่อวานเราไลฟ์กันเนาะซึ่งจุดที่ผมไลฟ์เนี่ยนะครับก็ได้พิจารณานะครับตัวจุด entry point นะครับที่มองว่าน่าสนใจที่สุดนะครับ เมื่อวานจะมี สอง จุดนะ จุดแรกก็คือประมาณ ช่วง ช่วงตรงนี้นะครับประมาณ สองแปด หนึ่งสองเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นตัวกรอบแนวต้านสามเหลี่ยมรูปลิ่มเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมรูปลิ่มชนเด้งนะครับ ตรงนี้นะครับทะลุไปลงมา เทรดกลับมาอยู่ในกรอบแล้วก็ทะลุไป ทีนี้พอทะลุไปเนี่ยเราก็จะคาดการณ์ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำหน้าที่เป็นแนวรับ แล้วเรามองว่ามันจะขึ้นไปประมาณ สองแปดสี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป๊ะเลยนะครับ ราคาเนี่ย ได้ลงมานะครับ แตะตรงกรอบแนวต้านเดิมแล้วก็เคลื่อนที่ต่อ เราจะเห็นว่าแนว consolidation ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของตัว flag นะครับ ตรงนี้มันก็เกิดการ break out ขึ้นไปนะครับ พอ break out ได้นะครับ อ่ามันก็ขึ้นต่อนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าเป็นเราเป็นสาย follow trend นะครับ จุดนี้แท่งนี้นะครับ หรือว่าแท่งนี้นะครับ เราสามารถ entry ได้นะครับ หลังจากที่มันปิดทะลุตัวกรอบ flag ตัวนี้นะครับ ทีนี้ถึง target แล้วนะครับ สองแปดสี่ศูนย์ ยืนได้ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยนะครับเขามีการ เรียกว่า break and retest แนวนี้ละนะครับ พฤติกรรมแท่งเทียนตรงนี้นะครับ พักตัวแล้วก็ take sprint ขึ้นต่อนะครับ หนึ่ง เอส ตอนนี้มองยังไงนะครับ อันนี้เมื่อวานไม่ได้ลงนะ จะเป็น N ที่สองเราวางไว้ประมาณ สองแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ เมื่อวานก็ profit ไปแล้วนะ ระยะการเคลื่อนที่ที่เราคาดการณ์กันเนี่ยนะครับ ตรงนี้ประมาณน่าจะสัก สามสิบ เหรียญเลยนะครับ ไปถึง สองแปดสี่ศูนย์ เกือบ สองแปดสี่ศูนย์ ก็ประมาณ สามสิบสาม เหรียญนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาตามกันต่อนะ หลังจากที่เมื่อวานเรา win เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาเนี่ยมีการเบรกโครงสร้างตรงนี้แล้วนะครับ เรามองว่า โดยโครงสร้างหรือว่าพฤติกรรมราคาปัจจุบันนะ มี ลักษณะว่า มันน่าจะเคลื่อนที่เคลื่อนที่ได้ต่อนะครับ ตอนนี้เรามีเส้น speed line ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจเห็นไหมนะครับ เอาให้หนาๆนิดนึง ตัวเส้น speed line ตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวประคองเทรนอยู่นะครับ ประคองเทรนก็ถ้ายังไม่หลุดตัว speed line นะ ก็คือสมมุติว่าราคานะ มีการย่อมา test speed line เราจะมอง target ไปประมาณ สองแปดเจ็ดศูนย์ หรือ สองแปดแปดศูนย์ ครับ เบื้องต้นเนี่ยผมมอง สองแปดเจ็ดศูนย์ ก่อนนะ ก็คือในโครงสร้างนี้นะครับ มันอาจจะเคลื่อนที่ต่อไปได้เลยนะ ถ้าเราเป็นสาย breakout เนี่ย ตอนนี้แท่งปัจจุบันนี้กำลังดูดีเลยนะครับ แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดการแบบย่อมานะครับ มาทดสอบเส้น speed line ตรงนี้นะครับ ยังเป็นลักษณะของการ follow buy ต่อนะครับ target สอง แปดเจ็ดศูนย์ ก็อีกประมาณสัก ยี่สิบ เหรียญนะครับ ยังไงอย่าลืมบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณโบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับโบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกนะครับ ใช้ leverage ได้ถึง หนึ่งต่อ สามพัน นะครับ free swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่น spread ต่ำมากๆนะครับ เทรดทองคำด้วย spread เริ่มต้น ศูนย์จุดสี่ นะครับ ในบัญชีประเภท long นะครับ คู่เงินหลักนะครับ อี ยู จี ยู แล้วก็อีกคู่เงินนะครับ Major Pair เราสามารถเทรดได้ด้วย spread เริ่มต้น ศูนย์ หรือ หนึ่ง เพียงเท่านั้นนะครับ มีแพลตฟอร์มหลากหลายนะครับ ไอ ยู เอ็กซ์ App Trade Web Trade MetaTrader ไฟว์ แล้วก็ Web Terminal นะครับเทรด ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เราสามารถเทรดอย่างมืออาชีพด้วยต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ สินทรัพย์กว่า สองร้อยห้าสิบ รายการบนแพลตฟอร์มนะครับ เทรดด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะครับ spread เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์ pip เพียงเท่านั้นนะครับ ปลดล็อกโลกของการเทรดโดยไร้ค่า swap ไปกับ ไอ ยู เอ็กซ์ ควบคุมการเทรดได้อย่างใจด้วย Zero Stop Level นะครับ เราสามารถ set Profit Target และตัว Stop Loss ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ถูกบังคับด้วยกลไกของการตลาดนะครับ เราสามารถเซตระยะ Stop Loss ใกล้ๆได้เลยนะครับ เปิดประสบการณ์เทรดที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ Free Swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ลงทุนได้อย่างชั้นเพียงคลิกเดียวนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ไอ ยู เอ็กซ์ ได้จาก Google Play แล้วก็ App Store ครับ ดาวน์โหลดได้เลยตอนนี้นะครับ ซึ่งมันใช้งานง่ายนะครับ เทรดซื้อฝากถอนติดตามสินทรัพย์ที่เราสนใจได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เทรดผ่าน MetaTrader ไฟว์ นะครับ บน Desktop เนี่ยครับท่านก็จะเห็นว่า มันเป็นแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งเป็น standard แต่ว่าใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราสามารถเทรดได้สดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ ยู เอส ดี หรือว่าทองคำนะครับ Space สี่ นะครับ อี ยู จี ยู ศูนย์ นะครับ เปิดให้ดูกันเห็นๆแล้ว อันนี้เปิดกราฟ หนึ่ง นาทีนะครับ ซึ่ง Space เนี่ยมันจะแคบมากๆนะครับทำให้เวลาที่เราเข้าเทรดแล้วเนี่ย เมื่อราคาเคลื่อนที่ไปนะครับ ในทิศทางที่เราเข้าเทรดนะ เราสามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ บริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ อยากศึกษาข้อมูลนะครับ อยากเปิดบัญชีนะครับ ท่านสามารถคลิกที่ลิงก์อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้ได้เลยนะครับ แล้วกลับพบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review วิเคราะห์ให้ฟรี วงเล็บมีกำไร สวัสดีครับ